Tuesday Circle ล้อมวงสนทนา จิตวิทยาและชีวิต
สวัสดีครับ ผมกุยกวีไกรม่วงสิริครับ
ครับผมเอกสมภพแจ่มจันทร์ครับ
ผมมาดพงษ์มาศทองเจือครับ
อันนี้คือ Tuesday Circle Podcast ในตอนที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ วันนี้ก็ยังเป็นสัปดาห์แรกๆของเดือนมกราในปี สองห้าหกสี่ นะครับ ผมยังรู้สึกว่าเรายังอยู่ในบรรยากาศของปีใหม่อยู่นะครับ ยังเห็นโพสต์ของเพื่อนๆหลายๆคนใน Facebook นะครับ ยังพูดถึง เอ่อ New Year Resolution ว่าปีนี้ตั้งใจจะทำอะไรมากขึ้นให้เป็นพิเศษ ปีนี้ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเอง นะครับ แต่ว่าอย่างที่เราเคยเกริ่นๆกันไว้ในคราวที่แล้วนะตอนที่ เจ็ดสิบสอง ที่เราพูดถึงว่า เวลาปีใหม่ทีไรเนี่ยคนมักจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่มันมีอีกมุมนึงอ่ะที่ผมว่าก็มีความสำคัญและ และอยากจะชวนให้คนได้ได้กลับมาตระหนักสนใจกันก็คือ มุมดีๆในชีวิตของตัวเราเอง นะครับ ที่บางทีเราก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะไปเปลี่ยนแปลงมันหรือเราชอบมันด้วยซ้ำ แต่ทีนี้เนี่ยธรรมชาติของคนเราเนี่ยอยากจะถามพี่เอกกับกับน้องมาศนะครับว่าอะไรนะที่ทำให้คนเราเนี่ยมักจะไปสนใจกับการเปลี่ยนแปลง ตัวเองมากกว่าเรื่องของการมาสนใจว่าเออชีวิตเรามันมีอะไรดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ผมว่ามันก็เข้าใจได้นะครับ มันเหมือนกับในจุดที่มันดีอยู่แล้วบางทีเราก็มองว่าเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะมันเหมือนกับเราอาจจะอาจจะบรรลุเป้าหมายบางอย่างมาแล้วแหละแล้วเราก็มองไปที่ข้างหน้าเนะว่ามันยังขาดอะไรอยู่
ครับ
เรายังขาดตกบกพร่องในส่วนไหนมันก็เลยอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเราก็เลยไปโฟกัสเฉพาะส่วนที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้นหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่บางทีไอ้จุดที่ผ่านมาแล้วนั่นแหละมันก็ไม่ใช่ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับผมว่าในความในความมนุษย์เนี่ย มันอาจจะยกตัวอย่างยังไงดีล่ะคล้ายๆการออกกำลังกายมั้ง มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราออกกำลังกายเสร็จแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันเสร็จแล้วทันทีอ่ะมันเสร็จแล้วเสร็จเลยอ่ะมันก็ต้องกลับมาออกซ้ำๆเรื่อยๆเพื่อ maintain ว่าเออร่างกายเรายังแข็งแรงดีอยู่ ผมว่าเรื่องของจิตใจเรื่องของ คุณลักษณะอะไรในตัวเรามันก็คงไม่ต่างกัน
อืมอืมอืม
สำหรับผมผมว่าคำว่าเปลี่ยนแปลงอะเราคงไม่ใช้ในเรื่องอะไรที่เราพอใจอยู่แล้วเนาะมันมักจะมากับเรื่องที่เราอาจจะยังไม่ถูกใจซะทีเดียว ผมยังนึกถึง เห็นแม่ตัวเองซักผ้าครับคือผมว่าผ้ามันก็ขาวๆแล้วนะมันมีจุดดำๆอยู่จุดเดียวแม่ผมก็ขยี้อยู่นั่นแหละผมก็บอกโอ๊ยแม่มันจริงมันพอแล้วแหละมันก็นิดเดียวเองแม่ก็บอกอืมมันมันชัดอะมันมันไม่ได้ดังใจอะมันอยากให้มันขาวทั้งผืนยังไงครับผมว่ามันก็เข้าใจได้กับอะไรบางอย่างในในตัวเราเหมือนกันนะที่พอเรื่องเรื่องนึงที่เราเห็นเรื่องเนี้ยมันชัดเหลือเกินอะที่มันเป็นปัญหามันเป็นความขัดใจมันมีความไม่สบายใจอะบางทีเราก็ไปมุ่งอยากจะเปลี่ยนอยู่แต่กับไปเรื่องนั้นน่ะจนบางทีเราก็ลืมมองรายละเอียดอื่นๆของชีวิตไปเหมือนกันนะว่า part อื่นๆมันอาจจะขาวหมดแล้วหรือมันอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้
อืมฮึ
อะไรที่มันดูเป็นปัญหามันดูขัดหูขัดตาเนาะ
อืมแล้วผมว่ามันก็ ก็ชอบติดคำว่าก็เข้าใจได้นะเพราะมันเข้าใจได้มากจริงๆเนาะเพราะเวลาเราเจอส่วนที่มันไม่ถูกใจส่วนที่มันติดขัดเนี่ย มันก็ต้องโฟกัสส่วนนั้นก่อนนะด้วยธรรมชาติของเรานะเพราะมันเป็นส่วนที่ที่เด่นชัดขึ้นมา นะครับ ผมว่าการทำแบบนี้ก็คงไม่ได้ผิดอะไรเลยครับ ในการทำงานของของพวกเราในฐานะที่เป็นนักจิตวิทยาเนี่ย เราก็มุ่งกันที่จุดนี้แหละ จุดที่ว่าเออมันมีปัญหาอะไรที่ที่มันติดขัดอยู่ คนที่เขามาคุยกับเราเขาก็มาคุยถึงปัญหาเนาะ อืมแต่ผมว่าการคุยถึงปัญหาเนี่ยมันก็เป็นเป็นส่วนส่วนหนึ่งนะในกระบวนการของการปรึกษาการบำบัด แต่มันก็ไม่ได้มีแค่นั้น เพราะจริงๆอย่างเมื่อกี้ที่มายกตัวอย่างมาว่าเป็นเรื่องของผ้าขาวแล้วมีจุดดำๆเนาะเหมือนการแก้ปัญหามันคือการที่เราพยายามจะลบจุดดำที่ว่านี้ แต่ทำยังไงดีล่ะ ให้จุดที่มันขาวอยู่แล้วเนี่ย มันยังคงเป็นภาพที่เด่นชัดอยู่ด้วยเนาะ
อืม
อ่ามันยังคงเป็นภาพที่เราก็เห็นทั้งสองส่วนน่ะไม่ใช่ว่าเราจะเห็นแค่ส่วนเดียว หรือผมเปรียบเปรยอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ ผมเปรียบเปรยว่าถ้าชีวิตเรามันเหมือนกับ เหมือนกับสวนก็ได้ ที่มีต้นไม้หลากหลายชนิดเนาะมันอาจจะมีต้นไม้บางต้นน่ะที่มันเป็นโรคอ่ะมันดูป่วยอ่ะแล้วเราต้องเข้าไปดูแลมันเนี่ย แต่มันไม่ได้หมายความว่าต้นไม้ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องการการดูแล เรายังคงต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินที่เหลือเหมือนกันนะ
อืม ครับ
แต่บางครั้งพอเราไปโฟกัสส่วนที่มันเป็นปัญหา แล้วเราลืมส่วนที่มันมันมีอยู่แล้วที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย บางทีส่วนเหล่านั้นเองเนี่ยพอไม่ได้รับการดูแลเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหา หรืออาจจะถูกละเลยไปจนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่ก็ได้
อืม โอ้ พอพี่เอกยกตัวอย่างแบบนี้เห็นภาพชัดเลยเนาะ แล้วเวลาคนมาปรึกษาเนี่ย ผมว่าไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นเรื่องอะไรในบริบทอะไรนะ แต่ว่าความต้องการหลักๆ ก็คืออยากจะมีสภาพจิตใจที่มีความมั่นคงมากขึ้น อย่าง อย่างผมนึกถึงเคสเนาะที่มาด้วยเรื่องของความรู้สึกไม่มั่นคง เพราะมีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพยายามมุ่ง มุ่งจัดการที่เรื่องความรัก ซึ่งบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาฝ่ายเดียวอะ
อืม
ไม่ว่าเขาจะทุ่มเท เขาจะตัดสินใจใช้ iMessage แล้วจะพยายามแสดงการสื่อสารอะไรต่างๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะการันตีว่าความรักนั้นจะสมหวัง
อืม
แต่นั่นก็กลายเป็นว่าพอโฟกัสอยู่เรื่องเดียวเนี่ย ชีวิตก็เลยไม่ ไม่สามารถที่จะมีสภาพจิตใจที่มั่นคงได้ เพราะว่าเรื่อง เรื่องเดียวที่เขาสนใจมันไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จสมดังหวังของเขา แต่ทีนี้ถ้า ถ้าได้ขยับออกมามองซะหน่อยเนาะ เขาก็อาจจะได้เห็นว่า เอ้ย ชีวิตเขามันมีองค์ประกอบความสัมพันธ์อื่นๆน่ะที่ไม่ใช่แค่เรื่องความรักกับคนรักเพียงอย่างเดียว เขายังมีครอบครัวที่ดี เขายังมีหน้าที่การงานที่ดี เขายังมีเพื่อนฝูงที่เขาอกเข้าใจ ที่ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการจากคนรักเหมือนกันเนาะ แล้วผมก็เข้าใจได้ว่ามัน มันทดแทนกันไม่ได้หรอก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนรักคนนี้แล้ว จะไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เข้าใจเขาเลย แล้วทีนี้จากเดิมเนี่ย ถ้าเอาทั้งเรี่ยวแรง เอาทั้งเวลา เอาทั้งใจทุกอย่างทุ่มเทไปพยายามจัดการปัญหาความรัก ก็เลยไม่ได้ไปดูแลในเรื่องของครอบครัว เรื่องของเพื่อนฝูงนะ สุดท้ายก็กลับมารู้สึกผิด กลับมารู้สึกนอยๆว่า เอ๊ะ เรามาสนใจแต่เรื่องนี้ทำให้เราละทิ้งที่จะไปหาคุณพ่อคุณแม่ เราไม่ออกไปหาเพื่อนฝูงไม่เข้าสังคม มุ่ง มุ่งแต่ว่าถ้าความรักสมหวังเมื่อไหร่อะ ความสัมพันธ์ของครอบครัว ความสัมพันธ์กับเพื่อนของตัวเองจะได้ดีขึ้น ทั้งที่จริงๆแล้วก็ไป ไปพัฒนาความสัมพันธ์กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงได้เลยก็ยังได้
อืมอืม
นะครับ
ผมว่าจริงๆบางครั้งเนาะเวลาที่คนมารับบริการอะไรแนวๆเนี้ยครับ การที่เราหันมาใส่ใจไอ้ part ที่เป็นสีขาวๆ part ที่มันเป็นจุดเด่นจุดแข็งของเราอยู่แล้วเนี่ยในบางครั้งมันอาจจะทำให้สถานการณ์นั้นถูกแก้ไปเลยได้ตัวมันเองก็ได้นะ
อืม
อืมอืม
คือไม่ได้บอกว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะแก้ปัญหาเสมอไปนะถ้ามันมีปัญหาจริงๆก็อาจจะต้องไปแก้ตรงนั้นแต่ในบางครั้งเนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอนะกับการที่จะกลับมาอยู่กับฝั่งดีๆของตัวเอง
อืมอืม
ผมก็ยังเคยเจอน้องคนหนึ่งครับเขาก็มีปัญหาเหมือนกับเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจกับเพื่อนแหละมันคนละสไตล์กัน แล้วก็เพื่อนก็ชอบทำอะไรแปลกๆหลายอย่างเลย แต่น้องด้วยความที่น้องน้องเขาเนี่ยเขาอินเรื่องพุทธศาสนาเขามาคุยกับผมยังไงครับจนสุดท้ายผมก็ถามเขาว่าสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาเพลินที่สุดในชีวิตเขาคืออะไรเนาะเขาก็บอกมันคือการใคร่ครวญนี่แหละการทำสมาธิแล้วก็การมาสำรวจตัวเองได้เรียนรู้อะไรในแต่ละวัน ผมก็เลยบอกเขาว่าเอ๊ะ แล้วถ้าสมมติชีวิตมันราบเรียบเลยจะเรียนรู้กับอะไรอะเขาก็บอกเออนั่นดิพี่จริงๆวันแย่ๆนี่มัน มันได้เรียนรู้อะไรเยอะกว่าวันดีๆนะผมก็เลยว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นกับเรื่องของเพื่อนที่ไม่ค่อยเข้าใจกันตอนนี้ล่ะ จะกลับไปอยู่กับเพื่อนยังไงนะถ้าเราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขกับการใคร่ครวญและการเรียนรู้อะ โหปรากฏครับกลับมาสองอาทิตย์มีอะไรกลับมาเล่าให้ผมฟังเพียบเลยเนาะแต่ไม่ได้เล่าในเชิงตำหนิเพื่อนหงุดหงิดเพื่อนไม่พอใจเพื่อนแบบเดิมแล้วนะกลับมาเล่าว่าอ๋อได้เข้าใจในมุมนี้ได้เรียนรู้สิ่งนี้ได้เรียนรู้สิ่งนั้น
อืมอืม
กลายเป็นว่ามันเป็นโหมดอีกอารมณ์หนึ่งที่เออก็ไม่เป็นไรอะที่เพื่อนจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าขอแค่ฉันไม่ลืมว่าเออฉันสนุกกับการเรียนรู้ใคร่ครวญกับตัวเองเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนั้นได้อย่างดีเลยนะครับ
อืมอืมอืม
คือผมก็เคยเจอนะเหมือนกับคนที่ที่มีปัญหาเรื่องการทำงานนะฮะอาจจะแบบว่าเขาเนี่ยตกงานแบบไม่คาดฝันเนาะแล้วก็รู้สึกปั่นป่วนอะว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงดีจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดีพยายามจะไปสมัครงานพยายามจะ ไปสัมภาษณ์งานแล้วมันก็ยังไม่ได้อะแล้วก็จดจ่อนะว่าเฮ้ยจะทำไงเราถึงจะมีงานอะซึ่งมันก็ถูกแหละที่เราต้องจดจ่อเพราะว่ามันจะเอาอะไรกินถูกไหมมันเป็นปัญหาต้องจดจ่อแต่ในขณะเดียวกัน
อืมอืม
วันหนึ่งเขาก็ตระหนักได้ว่าเออเขา เขาเป็นคนชอบการเขียนนะ ในช่วงที่ยังไม่มีงานนะเขาก็เออก็ได้กลับมาเขียนหนังสือกลับมาเขียนบันทึกกลับมาเขียนบทความอะไรอีกครั้งหนึ่งเขาพบว่าเออ นี่มันเป็นจุดจุดแข็งในตัวเขาอ่ะมันสิ่งที่เขาชื่นชอบอะที่เขาก็ก็หลงลืมมันไปอ่ะพอได้กลับมาโฟกัสส่วนเนี้ยมันทำให้ความปั่นป่วนเนี่ยที่จะต้องเออดันด้นหางานเนี่ยมันน้อยลงอ่ะคือในขณะที่ยังก็ยังคงหางานต่อไปนะแต่ใจมันไม่ปั่นป่วนเท่าเดิม นี่คือการกลับมาโฟกัสที่จุดแข็งโฟกัสสิ่งดีๆที่มันมีอยู่ในตัวซึ่งมันก็เป็นกระบวนการที่ช่วยเยียวยาความรู้สึกไปในตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืมโหพอฟังทั้งตัวอย่างของมาทั้งตัวอย่างของพี่เอกเนี่ยทำให้ผมนึกถึงอีกตัวอย่างหนึ่ง จากหนังสือที่เกี่ยวกับ positive psychology อ่าที่เราพูดกันไว้เนอะว่าปีนี้เราจะพูดเรื่องของจิตวิทยาเชิงบวกมากขึ้น เขาเป็น เป็นตัวอย่างของคุณมาร์ตินเซลิกแมนครับที่เขาพูดถึงลูกศิษย์ของเขาคนหนึ่ง ที่มีปัญหาในการทำงานอ่ะ ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟรู้สึกว่าไม่ชอบงานที่ตัวเองทำอยู่เลย แล้วคุณมาร์ตินซิลิแมนเนี่ยก็ให้ลูกศิษย์ของของเขาคนนี้ไปทำแบบประเมินบางอย่างอ่ะที่ทำให้บอกได้ว่า เอ่อเขามีความมีจุดเด่นด้านอะไรเนี่ยครับแล้วก็พบว่าเขามีจุดเด่นด้านเป็นคนอัธยาศัยดีด้านของการเข้าสังคม คุณมาร์ตินซิลิแมนก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้การบ้านนะ คือกลับไปทำงานเดิมนี่แหละที่บอกว่าไม่ชอบเนี่ย แต่ลองทำอย่างตระหนักว่า เราเป็นคน มีอัธยาศัยดีและเข้าสังคมเก่งนะแล้วลองทำยังไงก็ได้ให้แบบ ใช้ด้านดีของตัวเองตรงนี้ในในการงานของตัวเองให้ได้มากที่สุด ผลปรากฏว่ากลับมาอีกทีกลายว่ามีความสุขกับงานมากขึ้น เออ คือเหมือนกับพอมาโฟกัสในสิ่งที่ที่มันเป็นจุดเด่นจุดดีของเราเป็นจุดแข็งของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอามันไปใช้แก้ปัญหาที่มีอยู่ได้โดยอัตโนมัติ
ฟังมาถึงจุดนี้ผมว่าบางทีพอเรามีปัญหาเนาะแล้วเราลืมมองจุดเด่นบางอย่าง จุดแข็งบางอย่างมันก็ลืมเอาสิ่งดีๆเหล่านี้มาใช้เนาะ ในการแก้ปัญหาหรือในการเป็นพลังให้ไปแก้ปัญหาจริงๆก็เถอะแต่ผมว่ามันมีอีกกรณีหนึ่งเหมือนกันนะที่ผมเจอ ก็คือบางครั้งเนี่ยไอการเรียนรู้หรือว่าไอข้อดีอ่ะมันอาจจะอยู่ใน อะไรบางอย่างที่เราก็รู้สึกแย่หรือเฟลเลยเหมือนกันครับ
อืม
แล้วบางทีพอคนเรานะพอมันขึ้นชื่อว่ารู้สึกแย่หรือรู้สึกเฟลปุ๊บอะเราจะไม่ค่อยเชื่อหรอกนะว่ามันมีการเรียนรู้หรือมันมีสิ่งดีๆหลงเหลืออยู่ใน part อะไรพวกนั้นด้วยนะครับ
อืมอืม
ผมก็เจอน้องคนหนึ่งนะมาคุยกับผมแล้วบอกว่าช่วงเนี้ยมันอึดอัดข้างในยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกแต่คุยไปคุยมาน้องเขาบอกว่าเขามีความเศร้าอยู่ในอยู่ในใจมากเลยแต่เวลาเจอเพื่อนเจอครอบครัวเจอทุกคนอ่ะจะยิ้มอย่างถึงที่สุดเลยนะเหมือน
อืม
เหมือนกับต้องพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขเพราะว่าเขาว่าแคร์ทุกคนมากเขารักทุกคนมากอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ชี้ชวนให้เขาดูนะว่าโหคนเรามันจะกดอารมณ์กันขนาดนั้นได้สักแค่ไหนเนาะบางทีการการอยู่กับอารมณ์จริงๆมันก็ช่วยนะที่จะแบบเบาความรู้สึกบางอย่างลงเงี้ยครับ ปรากฏว่าพอเขาได้เข้าใจว่าเออไออาการอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นอะไรเขาก็พูดขึ้นมาครับว่า เออฉันโง่เนาะแบบทำไมโง่อย่างเงี้ยทำไมไม่แสดงออกให้มันตรงไปตรงมา
อืมอืม
แล้วก็เริ่มต่อว่าตัวเองอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยบอกเขาว่าเอ๊ะ จริงๆอ่ะไอ้เมื่อกี้วิธีการที่เราใช้มันอาจจะไม่ถูกตอนนี้รู้แล้วว่าดีกว่าเป็นยังไงก็เรื่องนึงนะ แต่ไอ้ความรู้สึกของการแคร์ผู้คน รักรักแม่รักพ่อรักเพื่อนอยากจะให้ทุกคนสบายใจ อันนี้มันไม่ต้องลบออกนี่ เออมันก็ยังเป็นจุดแข็งที่มันน่าชื่นชมอยู่นะในจุดนี้เพราะฉะนั้น มันแยกกันนะในจุดที่อยากเปลี่ยนกับในจุดที่ดีๆในเรื่องที่แบบแม้มันจะเป็นปัญหา
อืม
นั่นแปลว่าลักษณะบางอย่างของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาโดยตัวมันเองเนาะแต่ในบางบริบทละกันในบางโอกาส มันอาจเกิดปัญหาขึ้นได้อะแต่มันไม่ได้เกิดจากไอ้ลักษณะของเราอันนั้นน่ะที่เราเป็นคนห่วงใยเราแคร์คนอื่นน่ะแต่ปัจจัยหลายๆอย่างองค์ประกอบรวมกันมันทำให้ณตอนนั้นมันเกิดปัญหาขึ้น ที่มาพูดเมื่อกี้คือจะชวนให้ ให้ได้แยกแยะด้วยเนาะ เอ่อเพื่อที่เราจะได้จัดการกับส่วนที่มันเป็นปัญหาแล้วก็เก็บสิ่งที่มันดีๆเอาไว้กับตัว
อืม
มากกว่าที่เราจะแบบใช้คำว่าล้างไพ่อะ ล้มโต๊ะเลยอ่ะเออ
ถ้าจะยกตัวอย่างสั้นๆอีกอีกสักอันนะมันคล้ายๆกับสมมติผมเป็นคนที่ปรารถนาดีมากๆเลยอะแต่ผมอาจจะมีวิธีการสื่อสารที่ไม่ดีเนาะเวลาพูดไปก็อาจจะเป็นปัญหา สิ่งที่ผมต้องปรับคือวิธีการเรียบเรียงภาษาเนาะไม่ใช่ว่าต้องล้มเลิกความปรารถนาดี
อืม อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยเออ บางทีมันมันจะมี part ที่ให้เราเก็บไว้ได้อะแล้วมันก็อาจจะมี part ที่มันควรจะเปลี่ยนจริงๆอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ชวนมาแยกแยะอะไรแบบนี้เหมือนกันนะกับชีวิต
อืมอืม กลายว่า โอ้ เป็นคนจริงใจพูดไปแล้วก็มีแต่คนเกลียด งั้นต่อไปนี้ไม่พูดแล้ว <laughs> ก็เป็นอย่างนี้
อืม อืมอืม
อืม
เราพูดกันถึงคำว่าจุดแข็งนะกันอยู่หลายๆ หลายๆ หลายๆช่วงหลายๆตอนนะครับผมว่าคำว่าจุดแข็งในที่นี้มันก็มีความแปรผันไปตามบริบทเหมือนกันนะ
ครับ
ในสถานการณ์หนึ่งสิ่งนี้ที่เราเป็นเนี่ยเป็นจุดแข็งมากๆเลยนะ แต่อีกสถานการณ์หนึ่งถ้าเรายังยืนยันที่เราจะเป็นอย่างนี้ต่อเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคก็ได้ที่จะทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ
อืม
พี่เองมีตัวอย่างไหมครับเรื่องนี้
ผมว่าก็ ก็กลับมาที่อย่างที่ตัวอย่างที่พี่กุยหรือมายกมานะฮะ หลายๆสถานการณ์ในสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอก โดยตัวมันเองนะ แต่บางทีพอมันไปถูกอยู่ในสถานการณ์ที่เออมันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้เหมือนกัน อย่างเช่นว่าอ่าเราอาจจะเป็นคนที่ เอาใจใส่คนอื่นอย่างเงี้ย แน่นอนมันก็เป็นคุณสมบัติกลางๆอ่ะ บางคนถ้าเราเอาใจใส่เขาแล้วเขาก็อยากให้เราเอาใจใส่เนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันพอเหมาะพอดีกัน แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากอยู่ห่างๆเธอบ้าง ฉันไม่อยากให้เธอมายุ่งกับฉันขนาดนี้ แต่เราบอกเฮ้ยเราเป็นคนเอาใจใส่เนี่ย
อืม
พอมันไปผิดบริบทมันผิดกาลเทศะหรือมันผิดบุคคลเนี่ยมันกลายว่าเราก็รู้สึกแย่กับตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้ฉันทำดีแต่ทำไมเธอถึงรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่ฉันทำดังนั้นว่าอะไรเป็นจุดแข็งหรืออะไรเป็นจุดที่มันไม่ดีเนี่ยผมว่ามัน
อืม อืมอืมอืม
มันก็ต้องมองให้กว้างขึ้นเหมือนกันนะ เออมันต้องนำบริบทต่างๆเข้ามาเข้ามาพิจารณาด้วย
อืม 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 ครับ พอพูดถึงตรงนี้เนี่ย ก็กลับมาที่ในมุมที่ว่าเวลาเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของตัวเองเนาะ มันอาจจะไม่ใช่การล้างไพ่
อืม
แต่มันเป็นการกลับมาพิจารณา ก็ชวนให้อย่าเพิ่งรีบไปโละ โละมันทิ้ง เช่นความปรารถนาดีความจริงใจอย่างนี้นะครับ แต่กลับมาสังเกตว่าเราจะ เอ่อ ใช้มันอย่างเป็นประโยชน์ได้มากที่สุดในชีวิตของเรายังไงได้บ้าง ในโอกาสไหนที่มันเป็นอุปสรรคที่เป็นปัญหาเราก็ไปลดทอนตรงนั้น
ผมว่าท่าทีที่เรามีต่อ การพัฒนาตัวเองหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้ตัวความเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ
ครับ
ผมว่าถ้าเราตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการมองว่าเออสิ่งที่เราเป็นอยู่มันไม่ดีมันไม่โอเคเนี่ยผมว่ามันก็เป็นพลังในแบบนึงนะที่มันเป็นพลังที่เราต้องฝืนนะที่จะออกจากสิ่งที่เราเป็นนะพยายามจะกำจัดสิ่งที่เราเป็น
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดความเปลี่ยนแปลงมันอยู่บนพื้นฐานที่ว่าเออสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันก็คงดีในแบบของมันแหละในบริบทของมันน่ะมันไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดนะแต่เราก็แค่อยากจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก พูดง่ายๆคือมันไม่ได้มีอะไรแย่ มันมีแค่ว่าสิ่งที่เป็นอยู่แบบนี้มันมีข้อจำกัดและเราอยากจะทำให้มันดียิ่งขึ้น
อืม ฟังแล้วผมนึกถึงแบบภาวะในจิตใจเนาะที่จะอยู่กับความตั้งใจเปลี่ยนแปลงจะพัฒนาด้วยใจที่ กังวลรุ่มร้อนต้องหนีจากมันหรืออยู่กับมันอย่างเข้าอกเข้าใจแล้วค่อยๆเดินเคียงข้างกับมันไปอย่างนี้นะครับอืม
ผมว่าก็เข้าใจได้มากๆนะครับที่พี่ๆสองคนพูดมา คือนึกจินตนาการถึงคนที่เขาก็ตระหนักว่าเขามีอะไรอยู่มากมายนะ แต่ก็อยากจะเปลี่ยนบางอย่าง อยากจะเพิ่มเติมบางอย่าง อยากจะพัฒนาบางอย่าง กับอีกแบบหนึ่งก็คือไปจ้องอยู่กับสิ่งที่อยากเปลี่ยนจนลืมมองอะไรเลยอ่ะ มันก็จะเป็นเซนส์เหมือนกับฉันยังไม่ได้เห็นว่าฉันมีอะไรอ่ะ แต่ฉันจำเป็นต้องเปลี่ยนอันนี้เพื่อที่ฉันจะได้มีสักทีเนี่ย
อืม
ผมว่าความร้อนรนความทุกข์ใจในการเปลี่ยนแปลงมันจะคนละแบบมากๆเลยนะ
อืมอืมอืม ครับ ในเทปนี้ก็ถือว่าเป็นการทิ้งท้ายบรรยากาศของปีใหม่แล้วกันเนาะที่จะชวนให้ทุกท่านเนี่ย นอกจากจะมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะที่เราอยากจะไปแก้ไขปัญหาหรือเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ในอีกมุมหนึ่งก็คืออยากจะชวนให้ทุกท่านเนี่ยได้กลับมาตระหนักถึงแง่มุมที่ที่ดีๆอยู่แล้วนะครับแง่มุมที่เป็นประโยชน์อยู่แล้วแล้วก็รักษาทนุบำรุงเติมแต่งมัน ควบคู่ไปด้วย นะครับแล้วก็ใช้มันในการ รับมือกับชีวิตในปี สองห้าหกสี่ นี้ไปด้วยกันนะครับเราสามคนก็จะทำร่วมไปด้วยกัน ครับผม Tuesday Circle Podcast ในตอนที่ เจ็ดสิบสาม นี้ก็ต้องขอลาไปณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อย่างที่สัญญากันไว้นะครับทั้งสองท่านนะครับว่าเราจะพยายามทำให้ได้ทุกสัปดาห์นะครับ
ฮะ เหรอครับ <laughs>
ครับ
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tuesday Circle ล้อมวงสนทนา จิตวิทยาและชีวิต